อ่ะตอนนี้
อยู่ข้างหลังนู้น
เมื่อกี้จบเพลงแรกไปเนาะ
จบเพลงแรกครับ
ขออนุญาตนะครับวันนี้เนื่องจากเป็นงานวันคล้ายวันเกิดของครูเกตก็เราจะทำการเป่าเค้กกันก่อนในช่วงแรกนะครับแล้วก็สำหรับในช่วงที่การเป่าเค้กก็ถ้าเกิดใครจะให้รางวัลน้องก็ให้ได้เลย แล้วก็ ตอนท้ายๆเราจะมีแบบเข้าแถวขึ้นมาถ่ายรูปกับน้อง ใครนะช่างใช้ไลอ้อนจุดเทียน เค้กแต่งงานของเราสองคนช่างสวยงามเหลือเกิน แล้วจุดยังไง
ดูสิความรักของเราไฟยังมอดเลย
ลมแอร์ ไหวไหมน้อง อ่าช่วงนี้ครับเชิญเจ้าของวันเกิดครับเรียนเชิญครูเกตนะครับปรบมือดังๆครับครูเกตครับผม
เอ่อไฟแช็กไม่อยู่ขอเป็นเตาแก๊สเลยได้ไหมฮะ
มันจะไม่ค่อยได้กินกันเราสิ
เยี่ยม
น้องมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพี่จัดการให้ เอาเป็นว่าใครขึ้นมาวันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดครูเกตเชิญใครขึ้นมาก็ ขอให้ทุกคนทำแบบเดียวกับร้านเมื่อกี้เลยครับ
เดี๋ยวให้ครูเกตให้ครูเกตเป่าก่อนแล้วก็อธิษฐานนะ โอเคได้แล้ว
เดี๋ยวเราจะ Happy Birthday เลยใช่ไหมครับมา Happy Birthday เลยใช่ไหมเล่นเพลง Happy Birthday อาจารย์ครับ Happy Birthday ผมลิ้นลิ้นพันกันแล้วตอนนี้
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ปรบมื ดังๆครับผม
สุขสันต์วันเกิดครูเกตครับ เป่าเลยครับ เฮ้ยยังไฟแรงอยู่
ไม่
อ่า
โอเคครับปรบมือดังๆครับผม เอาอย่างนี้ ให้ตัดเค้กเลย
ครูเกตอายุเท่าไหร่ครับเขาจะซื้อหวย
เอาเรียนเชิญ
สี่ค่ะ
อ้าวนะครับ
สิบสี่ครับ
เอาเรียนเชิญมาร์คเลยครับมาร์คเรียนเชิญครับผม
อ๋อทำท่าตัดเฉยๆครับโอเค
อ๋อทำท่าเฉยๆ
นะฮะ โอเคครับ
อันนี้ทุกคนไม่ต้องหวังว่าจะได้ทานนะครับเพราะว่าเขาทำท่าเฉยๆ
ทำท่าเฉย พร้อมนะฮะทำท่านะหนึ่งสองสาม
ผมอยากจะเห็นแม่ๆทุกคนทำท่าเคี้ยวแบบให้อร่อยครับผม
นะครับ ให้มาพูด
ก็ขอบคุณทุกๆคนที่มาในงานวันนี้แบบวันนี้ตั้งแต่มายังไม่หยุดหยุดยิ้มเลย เอ่อขอบคุณมะที่เป็นกำลังสำคัญของงานแต่ละงานเลยค่ะทีมบางกะปิได้แม่ทัพใหญ่อย่างมะตบมือให้มะหน่อยค่ะ ดีดีใจที่มีวันนี้ดีใจที่ไรอันมาถึงจุดนี้ เอ่อเมื่อก่อนไม่เคยคิดว่า ไรอันจะมาถึงจุดนี้เลยเนาะเพราะว่าเห็นร้องไห้บ่อย แต่ด้วยกำลังใจที่ครอบครัวเขาสนับสนุนเนาะแล้วก็ทำให้ ไรอันแบบ ได้วัคซีนที่ดีเนาะถึงมาวันนี้ถึงจะมีเสียใจถึงจะมีล้มลุกคลุกคลานก็ก้าวผ่านมาได้เนาะถึงจะมีปัญหาต่อไปในอนาคตก็หวังว่าไรอันจะก้าวไปเรื่อยๆ
เอ้ยนี่วันเกิดใครครับเนี่ย
เอาวันเกิดครูเกตก็ต้องให้ไรอันกับมะอวยพรแล้วค่ะ
ครับเดี๋ยวให้ให้หนูอวยพรก่อนแล้วมาปิดท้ายแล้วกันครับผมก็ต้องขอให้ครูเกตแข็งแรงแข็งแรงนะครับแล้วก็คืออยู่กับครูเกตตั้งแต่ตั้งแต่ห้าขวบเลยสี่ห้าขวบเลยจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ดีใจที่ครูเกต support แล้วก็ยังรักก็ผมก็รักครูเกตนะครับเหมือนแม่คนหนึ่งเลยขอให้ครูเกตมีความสุขมากๆครับผมรักครูเกตครับ ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทันใช่ไหม ถ่ายไม่ทันถ่ายที
เคยเคยโดนครูเกตตีไหม
จำแต่เรื่องดีๆครับ อ่ะเก่งมากนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาให้มากอวยพรนะ
เอ่อ ก็ อะไรดี คืออย่างนี้นะคะเอ่อคือเราสองคนเนี่ยก็เหมือนเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาอยู่ตลอดนะคะเอ่อล้มลุกคลุกคลานกันมาเนาะเอ่อเพราะฉะนั้นเอ่อก็หวังว่า เราก็ยังคงจะ ไปด้วยกันเนาะเออ
ไม่ใช่ถามเป็นประโยคบังคับ เป็นประโยคบังคับ
ไม่รู้จะพูดอะไร ก็ขอให้ครูเกตมีสุขภาพแข็งแรง นะคะ ปราศจากโรคภัย มีกำลังที่จะต่อสู้ต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในข้างหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เสียงปรบมือกับมะด้วยครับผมอีกสักครั้งหนึ่งครับผม และคนที่ผูกพัน นะครับไม่แพ้ น้องไรอันหรือว่า แม่มะนะครับเรียนเชิญครับพ่อต่ายแม่อังครับเรียนเชิญครับผม ถือว่าเป็นครอบครัวที่ผูกพันกับครูเกตมากๆ
ครับ เอ่อรบกวนวิ่งมาด้วยครับเวลาไม่พอครับ ผอฝากให้หนูมอบ ขอบคุณครับ อันนี้ให้นะครับคุณเกศครับ ครับของผอฝากมาให้ครับ
ปรบมือครับผม
โอเคครับ
เรียนเชิญครับพ่อกับแม่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมอบมอบ
ทีมแอดมินครับ
ของขวัญกัน
ไหนลูกขอเติมมาใกล้ๆหน่อย
แต่ผมเหมือน นั่นไงผมบอกแล้ว
อ๋อ ดีเลย์สวัสดีแบบดีเลย์มาช้าไม่ใช่มาช้า
แม่เป็นคนมารยาทดีนะครับที่อุทานแบบนี้สวัสดีค่ะ ถ้าเป็นแม่ผมแล้วเป็นเรื่องในงานเนี้ย
โอเคครับ
อ่าอันนี้
ให้ ฝากกับแม่อวยพร
จ้าจ้า โทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับ
ทีละคนติดรวมกันไม่ได้
ก็สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ วันนี้วันนี้ก็เป็น
บ๊ายบาย
ยังยังยังไม่จบ
วันนี้ก็เป็นงานวันเกิดของของคุณครูเกตนะครับผม ก็รู้จักคุณเกตคุณครูเกตมาตั้งแต่ ตั้งแต่ไรอันยังเป็นอนุบาลนะครับ แล้วก็ ดูแลไรอันมา อย่างดีมาตลอดเลยครับผมจนจนถึงทุกวันนี้ครับผมก็หลายปีมากๆเลยครับ วันนี้ก็อยากให้คุณครูมีแต่สุขภาพที่แข็งแรง มีแต่วันที่ดี มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องการมากที่สุดก็คืออยู่เป็น เอฟ ซี ไรอันตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ
ครูเกตเห็นพ่อตายตั้งแต่สมัยไรอันเด็กๆ เห็นตอนนี้ยังเหมือนเดิมเลยค่ะ ยังหล่อเหมือนเดิม แม่อังก็บอกว่าขอสวยด้วย
ถ้าแม่อังอยากจะสวยด้วยแม่อังต้องกล่าวอะไรสักนิดนึงครับ ฟังครับ
ก็เหมือนเหมือนที่ป้าต่ายบอกนะคะ รู้จักครูเกตตั้งแต่ไรอันสี่ขวบ ไม่รู้ว่าเคยแอบตีหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าครูเกตเป็นครูที่น่ารักนะคะ เด็กๆจะรักรักครูเกตรวมถึงตัวไรอันด้วย ก็วันนี้วันเกิดครูเกตอายุสิบสี่นะคะ ขอให้ครูเกตมีสุขภาพแข็งแรง เอ่อรวยๆปังๆ อยู่เป็นแม่ทัพใหญ่คู่กับมะ พาทีมบางกะปิไปเชียร์ไรอันตลอดไปค่ะ รักครูเกตนะคะ
อืม ร้องไห้
ร้องไห้แล้วครูเกตร้อง
โอเคครับวันนี้
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับปรบมืออีกสักครั้งครับผม ความจริงแล้วก็อยากจะ ให้ทุกท่าน ขึ้นมาร่วมอวยพรนะครับแต่ว่า ก็คงจะ ใช้เวลาพอสมควรเอาเป็นว่าทุกคนมาตรงนี้ก็ถือว่ามาเป็นกำลังใจให้กับครูเกตแล้ว
ครับ ครับผม
นะครับผมแล้วก็เค้กก้อนนี้ เราคงจะได้แต่มองกันเฉยๆ
ใช่เพราะว่าหั่นยังไม่ได้หั่นเลยอ่ะ
เขาเรียกตัดเค้กถ้าหั่นคงจะทานกันไม่ได้นะคุณ
ใช่
อ๋อแล้วมันสับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตตอนนี้ถ้าเกิดตามตามคิวแล้วก็เกิดใครจะให้รางวัลน้องก็ได้เลยนะครับ
โอเค ครับ ได้เลยครับ
และตอนท้ายๆเนี่ย จะมีเข้าแถวขึ้นมาถ่ายรูปกับน้องแต่ตอนนี้
ได้ครับ
พวกเรา
ร้องเพลงไปเรื่อยๆก่อนเนาะยาวๆไปเลย
ใช่ใช่
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ